สวัสดีค่ะ มากับลม แล้วก็มากับเห็ด ดีใจเจอแล้วหนึ่ง ตรงนี้ ป่าตรงเนี้ยไม่ได้มาหลายวันแล้วนะ สวยมากดอกนี้ โอ้ มีดอกเล็กข้างล่างอีก ดอกที่สอง เย่เย่ เฮ้ย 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 โอ้โห คุณหลอกดาวเบอร์ใหญ่มากเลยอะ <laughs> เหลือแต่หมวกอะ เอาปิดไว้จ้ะ มีใครเห็นเห็ดบ้างหรือยัง <laughs> เล่นเกมหาเห็ดกันง่ายนะคะ ตรงกลางพอดีเลย ทำไมมันดู เก่าๆวะ <laughs> เข้าไปดูใกล้ๆดิ โดนกินซะ อุ๊ยมันเคยมีสามแหละ นี่ไง โหโดนลมจนแห้งหมดเลย อ๋อไม่ใช่ ดูดิ หมวกหกลงมา สองนั่นแหละ คือแบบลมแรงมาก หลายวันเลยอะ น่าสงสารมากเลย ทั้งๆที่ดินชุ่มมากเลย แต่หัวแห้งมากเลยนะ ตาเอ๋ ไม่ไกลไม่ไกล แล้วก็ตรงโน้นอีก โอ้โห ตรงนี้อีก นี่ดอกน้อยดอกน้อย เดี๋ยวค่อยๆไล่เก็บ ป่านี้นะเมื่อสามวันที่แล้วไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆ มาเจออีกทีทิ้งไปหลายวันไง ทิ้งไปหลายวันกลับมา ง่อยจิครับ แต่ก็ยังดีอยู่นะ เห็ดผึ้งที่อิตาลีมีค่าเสมอนะคะ มีค่ามากๆเลย ทั้งต่อจิตใจ และความรู้สึก <laughs> พูดเวอร์ไปปะเนี่ย แต่เรื่องจริงนะ ไม่เวอร์นะ มีไว้ใกล้ๆกัน เดี๋ยวต้องค่อยๆมอง อุ๊บอุ๊บมาดูซิดอกนี้เก็บได้ปะเนี่ย ดูมันเล็กๆนะ โอ้ยเก็บได้ เห็ดพวกนี้รูปร่างเป็นอย่างนี้ เก็บได้เก็บได้ ปีนขึ้นมาเจอดอกนี้ ร้องอุ้ย สวยอ่ะ แล้วเห็ดป่าเกาลัดนะ หอมด้วยล่ะ มีไหมเนี่ยเดี๋ยวเหยียบ สวยมากๆ เอาเกาลัดมาวางถ่ายรูป สวยงามมากเลย อุ้ยล้มแล้วลอกใหญ่มาอีกแล้ว น่ารักจังเลย มีอีกไหมแถวนี้ญาติพี่น้องเธอ เดินมาตั้งพักใหญ่ คิดว่าจะไม่เจออะไรอีกแล้ว ดอกนี้สวยเลยล่ะ เหนื่อยแล้วเนี่ย เดินไต่เขาขึ้นฝั่งนู้นลงฝั่งนี้ กำลังจะลงไปเขาอีกลูกนึง เจอดอกนี้สวยเลย เห็นกันหรือยังเอ่ย ดอกใหญ่เห็นชัดมาก เดี๋ยวค่อยๆหาทางลงไป เพราะเดี๋ยวมันจะลื่นปรื๊ด <laughs> เพราะมันเป็นขาลงเนาะ ฮัลโหล เอ้า เฮ้ย นี่คุณหลอกดาว <laughs> แววแวว โอ้ ตายแล้วเหลือแต่หลังคา แต่หลังคาสวยมากเลย ถือว่าสวยมากๆ โห ดอกนี้ <laughs> โอ้ย อายลูกแม่ โห แห้งมากเลยค่ะ อุ้ย ทาก
Qua.
Sì.
กุ๊กไก่เจอเห็ดซ่อนแอบล่ะทุกคน แต่ก็ เห็นจนได้ จ้าเอ๋ เฮ้ย ดูท่าแล้วมันจะเหลือแต่หมวก อันนี้อะไรนูนๆอ่ะ มีอีกไหม มีเปล่า ไม่มีนะ โอ้โห ไหน ขอดูสภาพหน่อย โอ้เกิดมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยเหลือแต่หัว อ้าวขาเหลือเท่านี้เอาไว้ทำปุ๋ย โอ้สวยมากเลย เอาขอดม อืม เห็ดป่าเกาลัดนี่มันหอมมากเลยนะ เห็นเจ้าจิ๋วอยู่ข้างบน มีญาติตัวใหญ่มั้งไหม <laughs> อยากได้ญาติตัวใหญ่ๆของแก พร้อมขาด้วยนะ แต่หมวกไม่อยากได้แล้ว <laughs> มีสองหมวกแล้ว เห็ดป่าเกาลัดนะหอมอร่อย แต่เบามากนะคะ
Oh, che c'è? Eh, che c'è qua? Eh, che c'è qua? Ah, vedi. Eh? Allora.
ทุกคนดูอะไรนี่ กุ๊กไก่ทำไม่ลงจริงๆอ่ะ ปล่อยเขากินไป น่าสงสารมากเลยอ่ะ <laughs> ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ เย้ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ของพี่มิกได้มาอย่างสวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ อยากจะเอามาถืออีกดอกหนึ่งนะ แต่ว่ามือไม่มีถือแล้ว <laughs> สนุกไหมวันนี้พี่อาสนุกเนาะ
อืมใช่
หอมมากด้วยเห็ดป่าเกาลัดที่พี่มิกได้มานี่สองดอกนี่เห็ดผึ้งดำนะ ในกระเป๋าของพี่มิกก็มีอีก ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บเมียมั่งดิ จุ๊บแต่เห็ดอะ